ซุปตาฉายแววเปิด6คู่รักคนดังที่มีทายาทในปีนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากสำหรับคู่รักดาราที่มีทายาทสืบสกุลกันในปีนี้ แถมหนูน้อยแต่ละคนนั้นก็ยังน่ารักมากอีกด้วย แต่จะมีคู่รักดาราคู่ไหนกันบ้าง และหนูน้อยแต่ละคนจะน่ารักมากขนาดไหน มารับชมกันเลยจ้า อันดับ 6 กันกันตาถาวรและพลอยอัยดา คู่รักที่มีเราแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการ รอลุ้นที่อยากจะเห็นหน้าหนูน้อยกันแทบไม่ไหว แต่เมื่อครบกำหนดเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมา ทายาทของทั้งสองก็ได้ลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อย โดยหนุ่มกันและสาวพลอยได้ตั้งชื่อให้กับทายาทคนแรกนี้ว่า น้องพร้อม แถมยังเผยคลิปซึ้งน้ำตาไหลหลังคลอดลูกชายคนแรกมาให้ได้ชมกันอีกด้วย บอกได้เลยว่าใครที่ได้ดูคลิปวิดีโอนั้นก็อดซึ้งตามกันไม่ไหวเลยทีเดียวอันดับ 5 ชายชาตโยดมและวิกกี้สุนิสา เป็นคู่รักดาราอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนตั้งตารอเห็นทายาทคนที่2ของทั้งคู่กันอย่างมากมาย ซึ่งเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งคู่ก็ได้เผยโฉมน้องไทเลอร์ ลูกชายคนที่2มาให้ได้ชมกันสมใจ ท่ามกลางความยินดีของเราแฟนๆ และเพื่อนร่วมวงการอย่างล้นหลาม แถมน้องไทเลอร์ก็ยังน่ารักและน่าเอ็นดูอย่างมากอีกด้วย อันดับ 4 ฟุกจิระและแอปเปิลสีเสงียน คู่รักสองสัญชาติอย่างไทยและลาว ที่เชื่อว่าหลายคนก็ต้องคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งคู่กันเป็นอย่างดีแน่นอน ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้มีทายาทด้วยกัน1คน นั่นก็คือน้องจูนี่ ลูกสาวสุดน่ารักขวัญใจแฟนๆ ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะประกาศว่าสาวแอปเปิลกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่2ได้3เดือน เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว และล่าสุดสาวแอปเปิลก็ได้ถึงกำหนดคลอดหนูน้อย ลูกคนที่2ไปอย่างสดๆร้อนๆ เมื่อวันที่9เมษายนที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งก็เป็นลูกสาวคนเล็กที่ทั้งสองตั้งชื่อให้ว่าจูน่านั่นเองล่ะค่ะ อันดับ 3 นาตาลีเดวิดและน้าอิทธิกร นักแสดงสาวคนนี้ก็มีข่าวดีมาให้ได้ยินกันตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว ว่ากำลังจะมีทายาทตัวน้อยอย่างน้องเบนมาเป็นโซ่ของใจเจ้าตัวกับคุณสามี ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สาวนาตาลีก็ยังคอยอัปเดตพัฒนาการในแต่ละเดือนของน้องเบนให้ฟังกันอยู่บ่อยๆ จนในที่สุดเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา ก็ถึงกำหนดคลอดลูกชายคนแรก แถมตอนนี้น้องเบนก็อายุครบได้3เดือนแล้ว ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักสุดๆไปเลยละจ้า อันดับ 2 สิริต้าเจนเซ่นและกรณรงค์เดช ที่เรียกได้ว่าสาวริต้านั้นเป็นคุณแม่หุ่นเป๊ะที่สุดเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ตั้งครรภ์ทายาทคนแรกมาตลอด 9 เดือน จนตอนนี้ก็ได้คลอดหนูน้อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน โดยทั้งสองนั้นได้ตั้งชื่อให้กับทายาทหมื่นล้านของตระกูลณรงค์เดชว่าน้องกวิน แถมยังปล่อยภาพครอบครัวเซตแรกมาให้ได้ชมกันแล้วด้วย แถมแต่ละรูปน้องกวินนี้ก็น่ารักแบบสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นอย่างมากเลยทีเดียว อันดับ1นาตาลีเจียรวนนท์และฟุกเกริกพลคู่รักที่เป็นคุณพ่อและคุณแม่ป้ายแดงอีกหนึ่งคู่เพราะเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานี้เองเป็นวันที่สาวนาตาลีได้ให้กำเนิดน้องนาตาชาทายาทตัวน้อยของทั้งคู่ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทั้งคู่ได้เผยภาพน้องนาตาชามาให้ได้ร่วมยินดีกันนั้นก็เป็นต้องเอ็นดูกันอย่างหนักกับความตัวอมชมพูหลับตาพริ้มของน้องนาตาชาที่น่ารักน่าชังแบบสุดๆจนมีเหล่าแฟนๆที่รอชมพัฒนาการและความน่ารักของน้องกันอย่างมากมายเลยทีเดียว